I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name R I C H nine.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม มาอีกแล้วเหรออีเวนต์นี้ กิจกรรมนักล่านะครับ ก็ครั้งที่แล้วใครพลาดไปก็กลับมาทำอีเวนต์นี้กันใหม่นะ กิจกรรมนักล่านี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ใช้อาวุธในการล่าสัตว์นะครับ ซึ่งต้องเอาอาวุธอะไป craft ที่โต๊ะที่อยู่ในพื้นที่ล่าสัตว์นะครับ ซึ่งมันต้อง craft รวมกับสารขัดสีชมพูอะเป็นแร่สีชมพูที่ต้องไปขุดในพื้นที่ล่านะครับ ในถ้ำเท่านั้น แล้วก็ได้มาจากการจากการตกปลาในพื้นที่ล่าเท่านั้นด้วยนะ ใครที่เตรียมไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ลุยได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนี้ก็ต้องแนะนำอย่างนี้นะครับว่าหนึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยต้องใช้อาวุธที่คราฟในงานในในพื้นที่ล่าเท่านั้นนะ เมื่อกี้ลืมลืมดีใจได้หมาคอกี้นะทุกคน <laughs> ไม่ได้เข้าเล่นประมาณ สามสี่ วันนะพอดีก็เอาเวลาไปแบบพักผ่อนนิดนึงก็โอเคดีขึ้น ดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ถือว่าได้พักผ่อนพักผ่อนไปในตัวนะ <laughs> หายไป แต่ว่าก็มีคลิป short ให้ได้ดูกันหลายหลายคนนะครับ แล้วก็มีช่องพอดีจะจะทำอีกช่องหนึ่งเป็นช่องแบบลงคลิป short อะเพราะว่าวันหนึ่งช่องหนึ่งมันลงได้แค่สี่คลิปไง เพราะว่าถ้าลงเกินจากนั้นมันจะแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่เอามาโชว์แล้วว่ามันจะ เอ ไอ มันจะไม่ดันแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นคลิป short ของผมบ้างนะ ก็เลยเอองั้นเดี๋ยวลงช่องหลักสักสามคลิป แล้วก็ช่องรองสักสามคลิป อะไรประมาณนี้นะครับ ช่องรองก็ R I C H Z แล้วก็เก้า สองตัวนะครับ เติมเก้าไปอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเอง <laughs> ลองแวะไปได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปอะไรลง อันนั้นก็กะว่าจะเอาไว้ลงแบบพวกเกมที่เราไม่ได้เล่นในช่องนี้ แล้วก็เอาไว้ลงพวกพอดแคสต์อะไรแบบเนี้ยที่เราเคยทำอีกสักช่องนึง แต่น่าจะทำยากขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราใช้ระยะเวลาประมาณเจ็ดเดือนในการรวบรวมคนเนาะ ไม่รู้ว่าช่องใหม่จะได้จะใช้ระยะเวลาในการสร้างสักเท่าไหร่ พอดีอีกช่องหนึ่งจะเอาไว้ทำ affiliate ครับ เอาไว้แบบทำในหน้าอะไรประมาณเนี้ย แต่ต้องดูก่อนว่าทำไหวหรือเปล่า แล้วก็โอกาสจะจะทำอะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูไปก่อน แต่คนงงว่าพูดเรื่องอะไรวะ อ่ะ โอเค พูดเรื่องเกมแล้วกันนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่ผมได้วงล้อแห่งโอกาสมาประมาณ สี่ห้า เดือน ก็คือเพิ่งได้หมาคอกี้ตัวแรกไปนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ซึ่งเมื่อกี้ก็ลืมดูด้วยว่าได้ตัวผู้หรือตัวเมีย เพราะว่าเรามีตัวเมียสองถึงสองตัวแล้ว เออ ถ้าได้ตัวผู้มาก็ดีนะ จะได้ผสมพันธุ์เพื่อแบบ เป็นเพื่อนแท้อะไรแบบเนี้ย หาเหรียญมาให้เรา คาบเหรียญมาให้เราได้อะไรแบบเนี้ยครับ แต่มันต้องใช้ยังไงไม่รู้นะ อ่ะ พอในกิจกรรม อ่า ในส่วนของกิจกรรมนักล่าเนี่ยก็ ครั้งแรกคือเราต้องไปที่พื้นที่ล่าก่อนนะครับ แต่ยังไม่ไปนะ เดี๋ยวเราขอเคลียร์ช่วงต้นเกมก่อนนะ ทุกครั้งที่ผมทำคลิปก็จะมาที่ถิ่นฐานเนาะ มารับของฟรีทุกวันครับ แต่ช่วงนี้ไม่ ไม่ค่อยได้เข้าก็เลยไม่ได้ทำทุกวันกันนั่นเองอะ แต่ได้ เฮ้ย อ่า โอเค ถ้าจำไม่ผิดผมว่าผมเหลือแค่สร้าง อ่า กระเบื้องลอนใช่ไหม ในการอัปเกรดอู่รถมินิแวนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอผมทำหรือเปล่า <laughs> ครั้งที่แล้วผมทำหรือเปล่า ต้องเช็คก่อนนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมผมไม่ค่อยได้ทำคลิปช่วงนี้นะ เห็นมีถามอยู่ก็ป่วยนะครับ ป่วยเป็นกรดไหลย้อน อ่า กรดไหลย้อนด้วย แล้วก็เป็นแพนิคด้วยนะ แต่รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้ว ไม่รู้อยู่ๆก็รู้สึกดีขึ้นขึ้นมากระทันหัน แต่น้ำหนักลดไปเยอะมากเลยอะ เพราะว่ากินได้น้อยลงนะ กรดไหลย้อนมันแบบโรคร้ายนะ เริ่มมีอายุก็ ก็จะเริ่มเป็นนะครับ กินแล้วนอนเลยอะไรแบบนี้ต้องระวัง แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอ่าผลมาจากกิจกรรมของเราด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ อ่าโอเคเรียบร้อยทุกคนสร้างอู่ระดับสามเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็มานั่งค่ะ กระปุกเกียร์ อ่ะใส่ไปเลยแล้วกันไม่เป็นไร กดเติมไปเลยเนาะ ชิ้นส่วนป้อมด้วยเหรอ แล้วเราเอาไปหลอม เราเราเอาไปรีไซเคิลตั้งเยอะ แสดงว่ามันต้องใช้เยอะเลยใช่ไหม ต้องไปยิงป้อมปืนมามาใส่เหรอ เมื่อกี้ผมเห็นว่าต้องใช้ไม้กระดานนะครับ แปดอัน นั้นเอาออกมาก่อนกระเบื้องลอน เออว่าแต่โต๊ะโดรนอะ โต๊ะซ่อมแซมโดรนมันใช้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ โต๊ะตกแต่งโดรนครับ อืม โอ้โห โครงเหล็กด้วย แล้วก็ทองแดง ทองแดงยังไม่ได้ทำเลย มันต้อง มันต้องเอาทองแดงไปยืดใช่ไหม แสดงว่าอนาคตก็คือต้องใช้ทองแดงอีกเยอะเลยอะ แล้วไหนจะทำปีกหมุนอีก โอ้โห งั้นเราก็ต้องย่อยอะไรก็ตามที่มันสามารถได้ทองแดง ต้องไปขุดทองแดงมาเพิ่มใช่ไหม เอาไว้ใช้ในอนาคตนะครับ อ่ะป่ะ เดี๋ยวเราไปกันที่พื้นที่ล่าดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมนักล่ามาอีกแล้ว ว่าแต่มันมานานหรือยังอะ ไม่ได้เข้าสามวันก็เลยไม่รู้ว่าเออมันมาตอนไหนนะ มันน่าจะมีประมาณสิบห้าวันป่ะ ตอนหนึ่งครั้ง โอเค ก็ เออ อือหือ หนังสัตว์ติดเชื้ออีกแล้ว คือผมต้องไปที่เกาะไปตามล่าหนังสัตว์อีกแล้วใช่ไหม อันนี้ของจากครั้งที่แล้วนะครับ เก็บไว้ไม่หายนะ อ่า เอ้ย อุ้ย เอ้ย เมื่อกี้ใส่ไปกี่ชิ้น เจ็ดชิ้นมันพุ่งขนาดนั้น ขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่าแต้มขึ้นไวมั้ง แต่มันก็ต้อง แต้มอ่ะ มันก็ต้องขึ้นตรงกับการล่าสัตว์แต่ละครั้งด้วยเนาะ ถ้าฆ่าจระเข้ครบแล้วก็จะได้ครบทุกอันนะ จระเข้หรือตะโขงอ่ะ มันก็จะได้ประมาณ เอ่อ เขี้ยวประมาณ เจ็ดพัน พอดี ที่ใช้ในการแลกเครื่องขุด หรือเราจะเอาเครื่องขุดทองแดงอีก อีกสักอันหนึ่ง ไหวไหม ไม่รู้ พอเห็นเมื่อกี้แล้วเออทองแดงก็เริ่มจะหายากเหมือนกันนะ แล้วผมเอาทองแดงมาทำอะไร ผมเอาไปทำเป็นเหล็กกล้า เหล็กกล้าก็สำคัญ เอาไว้อัปเกรดบ้านด้วย แล้วก็เอาไว้อัปเกรดกล่องด้วย มันต้องใช้อะนะ อ่ะ แต่ค่อยๆทำกันไปครับ อืม <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วยี่สิบเอ็ดวันแล้วผมเพิ่งเข้า แต่ เอ๊ะ แต่ของมันมี ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะ เห็นปะ ของรายวันมี ยี่สิบเอ็ด อัน มี ยี่สิบเอ็ด วันครับ ผมไม่ได้เข้าสามวัน แสดงว่าสามอันหลังผมอาจจะไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย มันต้องรีใหม่เรื่อยๆมั้ง มี quest นะครับ ตามรอยกวางประดิษฐ์หอกสำหรับ สำหรับฆ่าสัตว์ใช่ไหม ที่มานั่ง อ๋อ อันนั้นเรียกมานั่งเหรอ มัน มันคือเครื่องคราฟ โต๊ะคราฟไม่ใช่เหรอ อ่ะ แต่มานั่งก็มานั่งครับ เก็บของก่อนนะแป๊บนึง เอาไว้ทำเป็นแอลกอฮอล์ครับ เบอร์รี่ หรือเราจะแลกแค่จีโนมดี เอาจีโนมอย่างเดียวพอ หลายคนเขาได้โต๊ะกันไปแล้วนะ เรายังไม่ได้โต๊ะเลย <laughs> เล่นมาครึ่งปี ตั้งแต่มีจีโนม ไม่ครึ่งปีดิ ตั้งแต่ต้นปี ยันเดือนที่เก้าแล้วยังไม่ได้โต๊ะเลย เออ โต๊ะอะไร โต๊ะตก อ่า โต๊ะซ่อมอาวุธครับ แต่ใจก็อยากได้อย่างอื่นนะ เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะเอาอะไรดี มันต้องใช้ระยะเวลาในการคราฟเท่าไหร่หอก โอ้ นั้นเราไปล่ากวางกันก่อนดีกว่าเนาะ เอาอาวุธที่เราเคยคราฟไว้ครับ ที่หน้าผาหินปูนมีกวางไหม ปกติมันก็มีกวางนะ เอาเจอไก่วะ ไก่ไม่ใช้ นี่แน่ เฮ้ย อื้อหือ นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อันไหนมันคือล่าสัตว์ ดาบล่าสัตว์ไม่ใช่เหรอ หรือ อ้าว เอาดาบล่าสัตว์ไปฟันซอมบี้ซะแล้ว มันก็จะพังไวขึ้นเนี่ย อื้อหือ สุนัขจิ้งจอก เนี่ย เดี๋ยวรอบหน้านะ เดี๋ยวรอบที่มี quest ถ้าไม่โผล่มานะ เพราะว่าครั้งก่อนตามหาไอ้สุนัขจิ้งจอก เอ่อ หมาป่าจ่าฝูงนี่แหละ แล้วมันไม่โผล่มาครับ กว่าจะหาเจอเล่นปาเข้าไปกี่รอบไม่รู้ โอเค เดี๋ยวรอบหน้ารู้กัน เดี๋ยวคลิปนี้ทำกวางเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ แค่ตามล่ากวางก็น่าจะใช้ระยะเวลาพักใหญ่แล้วอะ <laughs> นะ ไม่แน่ใจว่ามันมากี่วันแล้วไง แต่ว่าบางคนนี่น่าจะเล่นนำไปแล้วแหละ นะครับ ก็ถ้าสมมติหลายคนสงสัยว่า กิจกรรมล่าสัตว์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ ที่เพิ่งทำมาไม่นานเนี่ย เพราะว่าไอกิจกรรมล่าสัตว์มันก็เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานเองนะทุกคน เราก็ยังสามารถ ย้อนกลับไปดูได้ เพราะว่าล่าสุดผมเล่น ผมเล่นไปจนถึงตะโขงเลยนะ อ่า ก็ลองดูได้นะครับ สำหรับมือใหม่ลองย้อนไปดูได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่ากิจกรรมมันมีกิจกรรม นักล่าเนี่ยมาใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะต่อด้วยกิจกรรม นักกวาดล้างหรือเปล่า กวาดล้าง เออส่งของก่อนแล้วก็มากวาดล้างนะครับ ที่คนมายืนเต็มหน้าบ้านเลยอะ ใช่ไหม มาคือคนมายืนเต็มหน้าบ้านแล้วทำเกมแหลกไปเลย <laughs> พอกลับบ้านทีนี่คือเข้าเกมแล้ว หน้าจอกระตุกไปเลยครับ อ่าโอเคสำสำรวจกวางรอยกวางก่อน นี่อ่า การสำรวจรอยกวางก็คือมันจะมีจุดที่แบบ อยู่ในเรดาร์ที่มันเป็นรูปเฟืองครับ พอดูในแมปจริงๆมันก็คือเป็นรอยเลือดของของกวางนั่นแหละสามจุด นะครับ พอสำรวจเสร็จกวางมันก็จะโผล่บุ๊บมานะ เหมือนเป็นกวางผีสิงอะ ตอนแรกไม่มีพอหันมาอีกทีเอ้ามาจากไหนวะอะไรแบบเนี้ย ชุบอืม โอเคได้เขากวางแล้ว โอ้ลืมไปนะทุกคน ถ้ากวางอ่ะได้อยู่หมาป่าได้อยู่แต่ว่าถ้าสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยไม่แนะนำให้เอาน้องหมาตามมานะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราเอา มีดไปเฉือนอย่างเงี้ยชวบ เรียบร้อยใช่ไหม น้องหมากัดเนี่ย เออเวลาน้องหมากัดเนี่ย หนังสัตว์จะพังหรือแบบชิ้นส่วนสัตว์จะพังนะครับ มันก็จะไม่สามารถเอาไปเติมได้นะ เอาไปเติมให้อิซาเบลได้อะที่อิซาเบลก็คือผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงในพื้นที่นักล่าครับที่เราเอาของไปเติมอ่ะ แล้วเธอจะแจกของให้เรามา นั่นแหละคือเจอิซาเบลนะครับ ซึ่งนางก็คือพรานเถื่อนนั่นแหละ จากเนื้อเรื่องที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่ปีโน้นเลยที่เราเล่นกันนะครับ หรือปีล่าสุดที่เราได้ได้ทำไปนะ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะผ่านอีเวนต์นี้กันมาแล้วก็บางคนก็ปล่อยแล้ว บางคนก็เอาซะหน่อยดีกว่านะ เก็บจีโนงจีโนมก็ได้ เออ แล้วก็ใครที่กำลังตามหากระเป๋าดำ อีเวนต์นี้มีแจกนะครับ ก็พยายามเก็บแต้ม เก็บแต้มนักล่าให้ได้เยอะๆนะ แล้วก็เอาเขี้ยวอะไปแลกกับกระเป๋าดำได้นะครับ มีหลายคนถามเรื่องกระเป๋าดำอยู่นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นมือใหม่หลายๆคนด้วยแหละ เพราะว่าถ้าเล่นกันมานานแล้วน่าจะทราบอยู่ว่ากระเป๋าดำนี้เป็นของแร ของแรที่แบบมาเฉพาะแบบช่วงที่มันมีอีเวนต์เท่านั้น มีแจก อย่างเช่นอีเวนต์เสบียงอะไรแบบนี้ครับ เสบียงล่าสัตว์นักล่า แบบทดสอบชุมชนใช่ไหม อ่า มีอะไรอีกอะ หมู่บ้านฮิตเดลิสอะไรแบบนี้ครับ ฮาโลวีน เออ ฮาโลวีนก็กำลังจะมา น่าจะมาเดือนหน้า หรือปลายปลายเดือนนี้แหละ ก็เตรียมกันเอาไว้ให้พร้อมนะครับ สกง skin ใหม่ ผมว่ามันน่าจะ มันน่าจะมีแหละ ปีที่แล้วก็เป็น skin คือปีก่อนหน้าโน้นเป็น skin หัวฟักทองเหมือนที่เคยบอกไว้ครับ ปีล่าสุดก็คือเป็นรูป เอ่อ หน้ากากอีกา อีกาดำใน The Masked Singer อะทุกคนเคยเห็นไหม <laughs> เนี่ย แล้วเดี๋ยวล่าสุดจะเป็นอะไรก็ ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง อืม อันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยได้ไหม <laughs> เกี่ยวกับเกมละ อ่า เกม อาร์ โอ วี อ่ะ พอพูดถึงฮาโลวีนแล้วคิดถึงไอ้นี่ไง ผีทรายที่ผมเล่นประจำอ่ะ มันเปลี่ยนสก มันปรับใหม่เป็นผู้หญิงเหรอ โอ้โห แล้วเราเล่นมาตั้งนานแล้วนึกว่าน้องคือผู้ชายนะ แอเซนกา ผีทราย เป็นตัวหลักผมด้วยไง แต่ว่าเปลี่ยนเพราะมันปรับใหม่แล้ว ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลย ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกม <laughs> อ่ะ โอเคครับ ไปลุยต่อไปหาชิ้นส่วนกวางกันต่อครับ ก็เหลืออะไรอะ นี่เดี๋ยวเอา เอาหอกไปล่าครับ เขาบอกว่าต้องย่อง เอาอาวุธระยะใกล้ คลิก อะไรนะ ย่องตีระยะใกล้ ย่องตีด้วยอาวุธระยะใกล้ ใช่ไหม แล้วก็มีจัดการกวางด้วยการใช้หอกนะครับ และอีกอันคืออะไรอะ ตกปลา ไอ้ได้สารขัดอีกหกก้อน โอเค เราตกปลาก่อนดีกว่าครับ โอเค เบ็ดอยู่ตรงนี้ ว-วิธีการตกปลาก็คือตกปุ๊บแลกปั๊บนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องมานั่งยืนรอตอนแรก มันจะนับ cooldown ไง แล้วก็ตัดช่วง cooldown ออกไปอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะตกให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ พอดีผมแบบทำคลิปไปด้วยไง ก็จะได้ไม่เสียเวลาแบบตอนยืนรออะไรแบบนี้ครับ เนี่ย ผมตกแล้วผมก็แลกเลย ไม่งั้นต้องมายืนรอมัน cooldown สิบห้านาที เอ้ย สิบห้าวินาทีไง หรือเก้าวินาทีนะ ประมาณนั้นนะ อ่า นี่เห็นไหม ตกแล้ว ตกปุ๊บแลกปั๊บ ตกปุ๊บแลกปั๊บ นี่มีแซลมอนสองตัวนะครับ แซลมอนมรกต แต่ไอปลาอันที่สามไม่เจอเลยอะ ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็ไม่เจอนะ ครั้งที่แล้วมันมีปลาอะไรมั่งนะ มีปลาซาดีน ปลาแซลมอน อีกตัวหนึ่งปลาอะไร ปลาช่อนนะป่ะ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ ไม่ใช่ปลาซาดีน อันนี้ปลาคาร์ฟ อ่ะ อันนี้แซลมอน แซลมอนมรกต ทำไมต้องตกปลา เพราะว่าตกปลาเอาไปแลกมันจะแลกสารขัดได้นะ แล้วก็จะสามารถไปคราฟอาวุธ เพื่อเอาไปล่าสัตว์ได้นะครับ ถ้าเราใช้อาวุธธรรมดาที่ไม่ได้คราฟรวมกับสารขัดเนี่ย เราก็จะไม่ได้ชิ้นส่วนของสัตว์ที่เราจะเอาไปให้กับอิซาเบลนะครับ นะ อันนี้มันก็เป็นกฎกติกาของอีเวนต์นี้เนาะ ซึ่งผมว่าอนาคตก็น่าจะแบบนี้เหมือนกัน อย่างตรงโซนตรงโซนเกาะก็เป็นสปอร์ใช่ปะต้องใช้อาวุธสปอร์เท่านั้น โซนหิมะก็ต้องใช้อาวุธไฟเท่านั้น เดี๋ยวตรงโซนหนองน้ำผมว่าก็น่าจะมีการปรับอีก ซึ่งมันมีโรดแมปมาแล้วว่าปรับแน่นอน แต่ว่าจะปรับเป็นแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยว ผมว่าพฤศจิกาได้รู้กันนะ พฤศจิกาธันวา เพราะว่าตุลาคมน่าจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนครับ อืม หรือไม่ก็พฤศจิกาน่าจะรู้แล้วก็ธันวาคมก็จะ เอ้ยเดี๋ยวนะ คริสต์มาส เออ พฤศจิกาน่าจะเป็นป่าหนองน้ำ แล้วก็ธันวาคมน่าจะเป็นหมู่บ้านฮิดเดลิสอะไรแบบเนี้ย ฮิดเดลิสก็คือหมู่บ้านที่ต้องเดินท่อ อ่า ท่อความร้อนใต้ดินนะครับ ที่มันมีพวกซานตาคลอส หุ่นยนต์ซานตาคลอสอะ น่าจะมาช่วงนั้นพอดี เดาๆเอานะ แต่สองปีที่ผ่านมามันก็สไตล์นี้ครับ แมปใหม่จะมาเมื่อไหร่ คือ roadmap ตอนเนี้ย ก็จะมี map ใหม่ตรงป่าหนองน้ำ คือน่าจะเป็นการ renovate ใหม่ หรือปรับใหม่ ปีหน้า ปีหน้าอาจจะมีการเพิ่มแผนที่ไหม ฮอเฮลิคอปเตอร์จะมาได้ยัง เออ เฮลิคอปเตอร์ หรืออาจจะเป็นชั้นสามของห้องทดลองท่าเรือก็ได้นะ ที่มันต้องทำรถไฟอะครับ เออ ดีนะว่าเรายังเติมไม่ครบ ผมว่ามันต้องปรับใหม่แน่เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของผู้พัฒนาเกมด้วยว่าเขาจะพัฒนาอะไรยังไงหรือจะต่อยอดอะไรไปทางไหนนะครับ เล่นสามปีไม่เบื่อเลย <laughs> เล่นได้เรื่อยๆนะ จริงๆเล่นได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเกมมันยังไม่ตันไง คือเรายังเล่นไม่สุดอะ เรายังเล่นแบบไม่ได้ตันทุกจุดก็เลยเออเล่นได้เรื่อยๆ จริงๆก็ไปเล่นเกมอื่นบ้างอะไรก็ได้นะ วนไปวนมา ขอบคุณน้องที่แนะนำมาด้วยนะว่าแบบ พี่ลองเล่นเกมใหม่ๆบ้างจะได้แบบ เผื่อแบบจะปังสักเกมหนึ่งอะไรแบบนี้ขอบคุณด้วยนะ คือจริงๆน้องมาแนะนำประมาณสองรอบแล้ว <laughs> ใช่ อันนี้เราอ่านแล้วเราก็รับไว้เนี่ยรับไว้ เขาเรียกว่ารับรับฟังความคิดเห็นไว้อยู่ ว่าจะทำแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่ยังไม่มีเวลาจะทำ เนี่ยเพิ่งมีเวลามาแบบเอาสักหน่อยไหมวันนี้อะไรแบบนี้ก็ลองเข้ามาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะหายไปนานไงกับการทำคลิป น้องบางคนเข้ามา อ้าวพี่ไม่ได้ทำคลิปทุกวันนะเหรอ ก็จะพยายามทำให้ได้ทุกวันนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ทำแสดงว่าน่าจะมีอาการอะไรสักอย่างเกิดขึ้น ไป เมื่อกี้เราล่ากวางครบหรือยัง ยังไม่ครบนะ ไปล่ากวางอีกรอบนึงครับ ทำ quest มี quest หมาป่าขึ้นมาแล้วอะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยทำหมาป่า เอาทำเท่าที่ไหวแล้วกัน ถ้าเรารู้ตัวว่าแบบ ไม่น่าจะทำถึงตะโขงอะ ก็คราฟอาวุธรอไว้ใช้ในอีเวนต์ถัดไปก็ได้ครับ มันเดี๋ยวมันก็คงมาเรื่อยๆ ละ ล่าสัตว์นะนะ งานแฟร์ก็รีบๆมาหน่อย <laughs> งานแฟร์ได้แค่เลเวลเจ็ดเองทุกคน ครั้งที่แล้วก็คือแบบเออว่าจะทำว่าจะทำก็ แต่ช่วงนั้นหนัก ช่วงนั้นอาการหนัก เลยได้แค่เลเวลเจ็ดเองหลายคนไปเลเวลสิบกว่าแล้วเนาะ แต่มันแต้มมันขึ้นช้ามากเลยทำไมรู้สึกว่าอันนี้แต้มมันขึ้นไวกว่า เมื่อกี้จะไปเลเวลห้าแล้ววันเดียวไปจะไปเลเวลห้าแล้วอะแต่งานแฟร์แสนเหงานี่คือแบบเล่น วันเดียวขึ้นขึ้นแค่เลเวลสามใช่ไหมเลเวลสองสูงสุด สองสามประมาณนั้น กวางเอาหมาป่านี่ครับ ครบแล้วยัง เหลือกวางอีกตัวหนึ่งครับอาจจะต้องออกจาก map แล้วก็เข้า map ใหม่ ว่าแต่มันมีให้สะกดรอยปะอ๋อมีสะกดรอยโอเค งั้นงะงั้นก็น่าจะจบที่ map นี้ครับ โอเคเรียบร้อยมาโผล่มาสิ ตุ่มเรียบร้อยครับสะกดรอยเสร็จแล้วก็ เอาชิ้นส่วนกวางไปเติมให้กับอิซาเบลก็จบแล้วทีนี้เราก็จะไปล่ากวางสีแปลกนะครับ กวางสีดำๆที่ map พิเศษได้ซึ่ง map พิเศษนี้ก็ อ่า map พิเศษนี้ก็จะโผล่มาเฉพาะตอนมีอีเวนต์ กิจกรรมนักล่าเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเอาของไปเติมก่อน เอาของไปเติมกับอิซาเบลเสร็จก็ อ่าน่าจะต้องมาคุยกับเจอราร์ดรอบหนึ่ง เพราะว่าเจอราร์ดจะได้เปิด map ให้ แล้วก็คือยังไงคือเราต้องไปตามหาเนื้อสัตว์ติดเชื้ออีกใช่ไหมเนี่ย ไอเนื้อสัตว์หนังสัตว์ติดเชื้อทีมเนื้อสัตว์อะไรแล้ว อ่ะไป คุยกับเจอราร์ด เอาอันหนึ่งก่อนครับ มี quest ให้ craft ธนูที่มานั่งนะ มันคือมานั่งเหรอ อ่ะมานั่งก็มานั่ง ว่าไงเจอราร์ด เป็นการเริ่มต้นที่สวยมากอ่ะไปลุยครับ น่าจะเปิด map ให้เราเรียบร้อยทีนี้เวลาสู้กับหมาป่าหรือแบบสัตว์ตัวสุดท้ายใน map อะ ตัวสุดท้ายที่มันเปิด map ใหม่ให้เราเราสามารถใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับ ในการจัดการไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธที่ craft จาก อ่า พื้นที่นักล่าก็ได้นะ ก็ได้ชิ้นส่วนสัตว์เหมือนกัน โอเคครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งใน พวกพานเถื่อนนะแต่โดนอะไรจัดการไม่รู้นะเลือดโชกเชีย นี่ชอบเสียงหินฟาดซอมบี้มาก ตะปุกอะไรแบบนี้ดังปลุก เห็นไหม ได้ยินเสียงไหม หรือผมปรับเบาไป ทุบก่อนครับ ตามหาร่องรอยไป ร่องรอยต่อไปอยู่ตรงนี้ครับ เจ้าอ้วนฉุ หึ เจ้าอ้วนฉุถูกฆ่านักเหรอ งั้นเหรอ แต่เจ้าอ้วนฉุร่างนี้ก็คือเป็นตัวที่อยู่ตรงนี้นะ ป่าหนองน้ำนะ แต่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงไม่รู้ ถ้าเจ้าอ้วนฉุปกติจะเป็นใส่เสื้อผ้าธรรมดา โอเค นี่ไง มีกวางโผล่มาแล้ว เอ้ย นี่มีนักล่าสองคนครับ เราหลบอยู่ในกอหญ้า ปะโถ บอกว่าให้ใช้ย่องไง รอเดี๋ยวนะ มีคนอยู่ในพุ่มไม้ เอาเวรกรรม รู้ด้วย รู้ซะด้วย ไปครับ ฟันมันเลย ยังไง ดีนะว่ามันใช้อาวุธระยะใกล้ครับ damage ไม่แรงมาก เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นการ จัดการกวางนะ อย่างที่บอกนะครับว่าใช้อาวุธอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธที่แบบคราฟจาก อ่า พื้นที่นักล่าก็สู้ได้นะครับ ไปเลยตามลูกศรไปเลย เดี๋ยวเราจะเจอกับกวางเอง ไหนอ่ะ อ๋อนี่เจอละ damage แรกเอาคอเลย ป้าบลดไปร้อยสี่สิบแปด อื้อหือ พอมันกระทืบเราแล้วมันก็จะวิ่งหนีนะครับ แล้วก็วิ่งตามมันไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะพุ่งมาหาเราต่อ เดี๋ยวรอบหน้าต้องเอาหมาเก็บแล้วอะ โอเคเรียบร้อยครับ ก็ กลับไปที่พื้นที่ล่าเช่นเคยนะ ไปหาเจอหลาด ไป อืม กินดีด้วย โอเค นี่เป็นการล่าครั้งแรกของเราเลย แล้วก็เริ่มทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ได้เคี่ยวอีกสองร้อย โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็ไปล่าสุนัข เอ่อ ไม่ใช่สุนัขจิ้งจอก หมาป่า หมาป่ากันต่อ ผมต้องไปนั่งล่าสัตว์อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค ก็ถ้าใครชอบเกมนี้นะครับ อยากเห็นผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครแบบ อ่า อยากรู้ว่า ล่าสัตว์แบบอื่นเป็นยังไงก็สามารถดูคลิปเก่าๆได้นะ เพราะว่าทำจบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แลกจีโนมดีไหม แต่มันมีกระเป๋าดำนะทุกคน โอเค ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายไปแล้วนะ
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.